Solar Gard Black Phantom บน Toyota Revo คันนี้นะครับ บานหน้าอยู่ที่ 50% ตอนกลางวันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือ 60% แล้วก็ตรงนี้ก็คือ 80 นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตอนขับกันนะครับ ตัวนี้นะครับคือ Black Phantom นะครับ ตัวของ BPH 05 ของฟิล์ม Solar Gard นะครับ ความเข้มอยู่ที่ 50% ตัวนี้นะ ตัวนี้ BPH 15 หรือ 60% นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น BPH 05 หรือ 80% นะครับ อันนี้ก็ 80% เช่นกันนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสัก 4:10 นะครับ จะสังเกตได้ว่าวิสัยทัศน์ดีมากนะ เนี่ยครับ 60% ความจริงถ้าเราเจอแดดเยอะๆติดแบบนี้ก็ดีครับ เดี๋ยวผมถ่ายแต่ตอนกลางคืนให้ดูเพิ่มประมาณสัก สองทุ่มสี่สิบสอง อันนี้คือบาน่า BPH 30 นะครับ แล้วก็ BPH 15 50% 60% 80% เดี๋ยวเราลองไปขับกันดูเนาะว่าตอนกลางคืนเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าให้แสงที่เป็นธรรมชาติเนาะสำหรับ 60% ขับง่ายมากในตอนกลางคืน ใสเหมือนไม่ได้ติดเลย ถ้าสมมุติว่าใครขับใช้งานตอนกลางคืนหนักๆนะครับ แนะนำเลยว่า 60% work มาก นะครับ แต่ว่าถ้าบานหน้าแนะนำก็ 50 หรือ 60 ก็ได้ครับ เอาที่เราใช้งานบ่อย งานตอนกลางวันบ่อยก็ 60 ก็ได้ครับ 50 ก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่ากลางคืนบ่อยก็แนะนำเป็น 50 จะดีกว่าเนาะ นะครับ อันนี้คือ 60 ตอนกลางคืนเนาะ นะครับ 80 ตอนกลางคืนนะครับ ประมาณนี้เนาะ พอเห็นภาพกันไหมครับ